ของประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้เดินทางตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพร้อมกับให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และมอบเงินบริจาคเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะและยังเน้นย้ำการคัดกรองบุคคลเข้าออกอาคารรัฐสภาเข้มงวดที่สุดด้วยนะคะมีการปิดพื้นที่บางส่วนค่ะเพื่อคัดกรองอย่างทั่วถึงพร้อมกับเสนอให้รัฐบาลนะคะใช้งบกลางเร่งช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเยี่ยมชมการทำงานแล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยรวบรวมเงินที่รับบริจาคมอบให้กับทั้งสองโรงพยาบาลแห่งละ หนึ่งแสน บาท โดยจากการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลนายชวนระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์ยังขาดอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวนมากส่วนข้อเสนอให้ออกเป็นพระราชกำหนดกู้เงิน สองแสน ล้านบาทนั้นเป็นคนละส่วนกัน โดยรัฐนั้นสามารถจัดสรรงบกลางที่มีอยู่มาสนับสนุนได้ทันทีไม่ควรปล่อยให้โรงพยาบาลขอรับบริจาคค่ะ
เรื่องนี้ ควรจะได้มีการจัดงบประมาณถ้าเขาต้องการอะไรที่จัดไปให้ ซึ่งผมก็ว่าที่เขาแนะนำมาก็ถูกต้อง เพราะว่าเป็นเรื่องของไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกรณีโรคโคโรนาเท่านั้นนะว่า สามารถใช้เงินงบประมาณที่มีอยู่ขณะนี้ได้ครับเพราะงบประมาณที่ได้รับผ่านไปแล้วเนี่ยมีเงินงบกลางซึ่ง นายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์อยู่มีมากพอที่จะสามารถดูแลช่วย ให้ความคล่องตัวแก่โรงพยาบาลแล้วก็แพทย์พยาบาลที่เขาทำหน้าที่ได้ครับ
นายชวนยังกล่าวย้ำนะคะสมาชิกรัฐสภาดูแลตัวเองค่ะโดยเฉพาะสสที่ต้องลงพื้นที่พบปะกับประชาชนจำนวนมากและยังจำเป็นต้องไปงานสำคัญทางศาสนาจะต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่าให้ติดเชื้อและได้กำชับเจ้าหน้าที่รัฐสภาช่วยกันดูแลพื้นที่โดยรอบและสั่งให้ปิดพื้นที่ที่ไม่ได้ผ่านการคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นพื้นที่ชั้นสองของอาคารรัฐสภา ส่วนการประชุมของคณะกรรมาธิการชุดต่างๆขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่าคณะกรรมาธิการชุดใดยังคงประชุมอยู่ส่วนกรณีมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ในศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในทำเนียบรัฐบาลนั้นติดเชื้อนายชวนกล่าวว่าได้เข้มงวดการคัดกรองที่สภาอยู่แล้วซึ่งขณะนี้ยังไม่เกิดการติดเชื้อและขอให้ทุกคนนั้นร่วมมือกันค่ะ